มาแล้วนะฟุตบอลที่เกิดเดือนนี้เดือนสิงหาจะมีใครกันบ้างไม่ต้องรอช้าไปดูเริ่มที่ 1 สิงหาเนมันยามาติชและข้ามมาหน่อยกับวันที่ 4 สิงหาคุณก็จะเกิดวันเดียวกับอันโตนิโอวาเลนเซียซึ่ง 5 สิงหาก็โคตรหล่อเพราะคุณจะเกิดวันเดียวกับกาบี้และกาบี้ฝากมาบอกอย่าลืมกดหัวใจให้คลิปนี้ด้วยนะและ 6 สิงหากับตำนานนักเตะคนนี้กับโรบินฟานเพอร์ซี่แต่คงจะไม่ได้มีครบทุกวันทุกคนนะครับผมแต่ก็จะเน้นหัวหัวตึงๆมาให้นะโอเคนะและต่อกันเลยที่ 7 สิงหาถ้าคุณตัวสูงมันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเกิดวันเดียวกับวาเวกฮอตซึ่ง 8 สิงหาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเพราะเขาคือโจเอลมาติปและต่อที่ 9 สิงหากับวิลเลียนซึ่ง 10 สิงหาโหดจะจัดครับเพราะคุณจะเกิดวันเดียวกับแบร์นาโดซิลวาแล้วก็รอยคีนอย่างตึงและ 12 สิงหาก็จึงไม่แพ้กันเพราะคุณจะเกิดวันเดียวกับมัชชัยเดลิกแล้วก็บาโลเตลลี่โคตรเฟี้ยวซึ่ง 13 สิงหาเขาคือโคตรตำนานอย่างอลันเชียเลอร์และถ้าคุณเกิด 14 สิงหาคุณจะเกิดวันเดียวกับคิเอลินี่ซึ่งถัดไปวันที่ 15 บ้างคุณจะเกิดวันเดียวกับออกเล็กเชมเบอร์เลนซึ่งคนต่อไปขาดไม่ได้ครับขอบคุณผู้ติดตามผมทุกคนนะครับผมและนี่ผู้ติดตามใหม่นะใครกดติดตามแล้วขอบคุณมากนะครับผมใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะและ 17 สิงหาคือของแท้ครับเพราะคุณจะเกิดวันเดียวกับอองรีแต่มันไม่จบแค่นั้นเพราะคุณจะเกิดวันเดียวกับผู้รักษาประตูอย่างเอเดซอนโมไรเอสด้วยซึ่ง 21 สิงหาก็เอาเรื่องครับเพราะคุณจะเกิดวันเดียวกับเลวานดอฟสกี้โอ้โหยังตึงยังเฟี้ยวยังเท่อะต่อกันที่ 22 สิงหาเลาตาโรมาติเนสถัดมา 28 สิงหาคุณจะเกิดวันเดียวกับเซซ่าอัสปิริเกวตาและต่อที่ 29 สิงหากับสุดยอดโค้ชคนนี้โทมัสทูเคิลซึ่งต่อที่ 30 สิงหาสุดยอดตำนานตำนานตำนานพาเวลเน็ตเวดโอ้โหสุดเกินและ 31 สิงหาไม่ใช่ใครที่ไหนครับเปเป้เรน่าซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่เกิดเดือนนี้ก็พิมพ์มาบอกด้วยนะครับผมเกิดตรงกับนักเตะคนไหนอะไรยังไงก็พิมพ์มานะรออ่านอยู่และเดือนนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมและถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ลืมกดติดตามกดหัวใจกดบันทึกรายการโปรดแล้วกดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ